สวัสดีครับ ยังอยู่กับเสียง เอ ไอ เช่นเคยนะครับ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องกันบ้าง คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้มีความหมายอะไรมากนะครับ แต่ผมแอบมาสรุปข้อมูลเกี่ยวกับนักเดินทางที่ตัวเกมแอบใบ้ออกมานะครับ ข้อมูลตัวนี้จะเริ่มจากที่หากเราทำ quest เผ่าในแนกลานครบแต่ละเผ่า เราจะได้หินเพลิงที่นำไปใช้ในการอัพขั้นตัวละครของนักเดินทางธาตุไฟจนครบ สี่ หก ในแต่ละขั้นก็จะมีข้อความโผล่ขึ้นมาให้เราอ่านคลิปนี้ เราจะสรุปข้อมูลในจุดนี้กันนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า นักเดินทางคือผู้มาเยือน และนักเดินทางมาจากดาวเคราะห์อื่นที่ไม่ใช่ Teyvat ดังนั้นนักเดินทางจึงถูกเรียกว่าผู้มาเยือนคนที่สี่นั้น คือจุดกำเนิดของเรื่องราวครับ หนึ่ง ข้อความจะพูดประมาณว่าณจุดเริ่มต้นในตรงนี้ ไม่ได้หมายถึงการเริ่มต้นใน Teyvat แต่เป็นในอวกาศอันแสนไกลตรงนี้ คือการระเบิดของซูเปอร์โนวาของดวงดาว เมื่อดาวถึงจุดที่หมดสภาพหรือสิ้นชีพลงมันจะทำการจุดระเบิดตัวเอง เพื่อทำให้เกิดกระบวนการเริ่มต้นใหม่ เพราะจะใช้คำว่าจุดกำเนิดที่ไม่มีหนทางให้กลับอีกต่อไป และโอบกอดความมืดมิดของจักรวาล และความทรงจำเอาไว้ ข้อมูลที่เราได้ชัดเจนคือบ้านเกิดนักเดินทางน่าจะล่มสลายไปแล้วนั้น เป็นเหตุผลที่ทำให้นักเดินทางนั้นออกตามหาที่แห่งใหม่ในการพักพิงเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้นักเดินทางมายัง Teyvat ตามข้อมูลในจุดแรกๆส่วนนักเดินทางนั้นจะอยู่มาเนิ่นนานขนาดไหนตอนนี้ เราควรสรุปข้อมูลเอาไว้ประมาณไม่เกิน หกร้อย ปีก่อนครับ เพราะนักเดินทางไม่มีความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับสงครามอาคอน ที่คือการขัดแย้งกันระหว่างเทพเลย มีเพียงความทรงจำ ห้าร้อย ปี และเหล่าผู้คนในเมื่อ ห้าร้อย ปีจดจำพวกเขา ได้แต่คนที่นอกเหนือกว่านั้น คือไม่มีใครรู้จักเลยครับ สอง ในข้อความส่วนที่สอง คือจะพูดถึงการเดินทางและวันที่จากลาจุดนี้ ผมไม่รู้ว่าตัวเกมจงใจใช้คำพวกนี้ หรือเปล่าหรือต้องการทำให้มันเป็นข้อความแบบปลายเปิด แต่ถ้าจากการตีความของผมมันน่าจะหมายถึงนักเดินทางมายังโลกใบนี้แล้ว ในเมื่อประมาณ หกร้อย ปีที่แล้ว พวกเขานั้นเดินทางมาจากโลกอื่นอย่างที่ผมเคยพูดไป การมาถึงของพวกเขานั้นทำให้เกิดแผนการใน ห้าร้อย ปีที่แล้วของคนบาปที่น่าจะพยายามกบฏสวรรค์เรื่องนี้ เราจะอ้างอิงจากปีกสีเขียวอินเทอร์วินด์ที่คนบาปพยายามหลอกใช้นักเดินทางให้เป็นตัวแทนของพลังอาบิส โลกที่ไม่เปลี่ยนแปลงได้ทรยศเรานั้น คือคำพูดของหลายๆคนของฝ่ายต่อต้านสวรรค์โลกแห่งนิรันดร์ที่มนุษย์ไม่มีสิทธิ์ในการกำหนดชะตาตัวเอง หรือเรียนรู้ความจริงของโลกใบนี้ คือสิ่งที่ฝ่ายต่อต้าน และนักเดินทางในอดีตการพยายามจะทำลายมัน สาม ข้อความจะพูดถึงเรื่องราวระหว่างการเดินทางมันคือพบเจอโลกใบนี้ ความสวยงามของผู้คน และสิ่งต่างๆมันมีคุณค่า และความทรงจำมากมาย เรื่องนี้ก็จะคล้ายๆเรื่องราวของนักเดินทางในปัจจุบันที่พวกเขาได้เดินทางไปตามเมืองต่างๆพบเจอกับผู้คน และเรียนรู้โลกใบนี้ เพื่อให้เข้าใจถึงคำว่าคุณค่า มันก็เหมือนคำว่าที่จุดหมายไม่ใช่ความสวยงาม แต่ความสวยงามที่แท้จริง คือระหว่างทางที่เราไปถึงจุดหมาย มันทำให้คุณค่าของจุดหมายนั้นมีค่ามากยิ่งขึ้น ในส่วนนี้น่าจะเป็นเรื่องราวใน ห้าร้อย หกร้อย ปีที่แล้วที่นักเดินทางและแฝดพยายามกบฏสวรรค์ในท้ายที่สุด เพราะการที่พวกเขานั้นพยายามที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติจากบัลลังก์และกฎเกณฑ์ต่างๆ สี่ จะพูดถึงความล้มเหลวของการพยายามต่อต้านสวรรค์การกบฏที่ผิดพลาดการล้มเหลวนั้น อาจจะไม่ได้แย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างของนักเดินทางไปนั้น คือตัวตนจิตวิญญาณและความหวัง ถึงแม้ว่าแฝดและตัวนักเดินทางจะไม่ใช่คนฝ่ายเดียวกันอีกแล้ว และต่างคนต่างมีเส้นทางที่ต้องเดินไปคนละเส้นทาง แต่นั้นก็ทำให้นักเดินทางหวังมาโดยตลอดว่า สักวันในท้ายที่สุดพวกเขาก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง เรือที่เหมือนจะจมสู่ความมืดมิด และความตายกลับฟื้นคืนมาด้วยความหวังใหม่อีกครั้ง ในช่วงเวลาปัจจุบัน และนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่นักเดินทางได้พบกับไพมอนหรือไปมอน ห้า ก้าวไปข้างหน้านั้นคือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งโดยเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เรามีความหวังและความฝัน เมื่อเราออกเดินทางพบเจอเรื่องราวในอดีตทั้งดี และไม่ดีอีกครั้ง และเราเรียนรู้มันอีกครั้ง โดยครั้งนี้ เราหวังว่ามันจะไม่พังทลายอีกเหมือนในอดีต เป็นเหตุผลที่เสาอาคอนในแต่ละเมืองนั้น ถึงจะใช้คำว่า หากไม่สิ้นความดีของเธอไป โลกทั้งใบจะเปิดทางให้กับเธอ หากมนุษย์พยายามทำความเข้าใจถึงความผิดพลาด และเรียนรู้จากอดีตที่เราผิดพลาดยิ่งทำให้อนาคตดีกว่าอดีต โลกที่เป็นนิรันดร์แห่งนี้ ทุกอย่างหมุนเวียนซ้ำไปซ้ำมาแต่เพียงแค่มนุษย์จะเปิดใจเรียนรู้ความผิดพลาด เพื่อเปิดทางแก้ไข และทำให้มันดีกว่าเดิมก็ย่อมมีหนทางใหม่เกิดขึ้น หก บัลลังก์ของความสุขนั้น คือเรื่องราวของอนาคต ที่กำลังจะมาถึงของนักเดินทางมนุษย์ ชอบพูดว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริง หรือชอบพูดว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง แต่ทุกการกระทำของเราในปัจจุบัน มันจะส่งผลต่อทั้งอดีต และอนาคตของเราเป็นสิ่งที่เราพอจะคาดเดาอนาคต ได้หากเราเรียนรู้จากการกระทำของเราเอง ท้ายสุดนักเดินทางจะสมกับที่เราหวังไว้ หรือไม่นั้นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต แต่ชีวิตของเราจำเป็นต้องยอมรับ และดำเนินต่อไปในข้อความใบ้ให้เรารู้ ท้ายสุดไม่ว่าจะเป็นเช่นไร เมื่อจุดจบของเรื่องราวมาถึงมัน คือการเริ่มต้นครั้งใหม่ แต่จะเป็นที่ไหน หรือเมื่อใดนั้นก็คงอีกเรื่องครับ ในข้อมูลส่วนนี้ ผมคิดว่าข้อมูลทั้ง หก ชิ้น เป็นการบอกใบ้ครั้งใหญ่สุดเกี่ยวกับนักเดินทางในปัจจุบัน ไม่ว่านักเดินทางจะได้อยู่กับแฝดอีก หรือไม่เป็นเรื่องในอนาคตที่พูดได้ยาก ในอวกาศนั้นยังมีเรื่องของผู้สร้าง หรือเทพธิดาแห่งโชคชะตารอพวกเขาอยู่อีก เพราะตอนนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องราวภายใน Teyvat เท่านั้นเองครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ